ส่วนใหญ่ผู้คนจะเข้าใจว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นนั้นจะทำในเรื่องของถนนหนทางในเรื่องขยะในเรื่องของ ไฟฟ้าแสงสว่างแต่จริงๆองค์กรปกครองท้องถิ่นในปัจจุบันนี้ ได้มีภารกิจมากมาย เรา ค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ในเรื่องของเด็กในเรื่องของความเป็นอยู่ในเรื่องของผู้สูงอายุ ในช่วงที่เกิดปัญหาเรื่องโควิด -19 นะครับถือว่าเป็นหน้าที่ของท้องถิ่น ในการที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องของการสาธารณสุข แต่ในการดำเนินการนั้นมีกฎมีระเบียบอยู่ ซึ่งแนวปฏิบัตินั้นก็ต้องยอมรับว่าไม่ชัดเจนถ้าไม่มีหนังสือมอบหมายมาไม่มีหนังสือสั่งการมาก็ยากที่จะทำอะไรได้ เบื้องต้นเราก็มองปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ คนอบจ.ก็มีความรู้สึกว่า พวกเราคงอยู่เฉยไม่ได้ ก็เลยรวมตัวกันของแต่ละกองก็ได้หาจากเย็บผ้ามา ซื้อผ้ามาทำหน้ากากอนามัยกันเอง ได้ทำกัน เพื่อที่จะเสริมสนับสนุนในหมู่ผู้คนที่ยังยากไร้ยังขาดแคลนในเรื่องของเหล่านี้ซึ่งตอนนั้นก็ขาดแคลนมาก โดยเฉพาะทางท้องถิ่นต่างๆก็ทำก็ไม่ทันกัน ที่สำคัญคือพระภิกษุสามเณรเนี่ยครับก็ไม่ได้มีใครคิดที่จะทำให้ ก็คนอบจ.ก็รวมเงินกันซื้อผ้าซื้อด้าย ก็หาจากมาทำกันที่อบจ.ก็ทำได้กันมากพอสมควร ก็มีในเรื่องของหนังสือสั่งการมาให้ท้องถิ่นใช้เงินสะสมได้ทางจังหวัดต้องการที่จะให้มีโรงพยาบาลสนามก็ได้ขอให้อบจ.ตั้งงบประมาณตรงนี้ เราเองก็ได้สนับสนุนที่โรงพยาบาลท่าโรงช้างนะครับให้เป็นโรงพยาบาลสนามอบจ.ก็จัดหาเตียงให้จัดหาห้องความดันลบให้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ทางท้องถิ่นเล็กไม่สามารถทำได้ก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นอันแรกที่ทำอยู่ พยายามให้คนอบจ.เนี่ยได้เชื่อมกับประชาชนมากขึ้นก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับพี่น้องประชาชนได้รับปัญหาเรื่องราวต่างๆจากประชาชนมามากในการที่แก้ปัญหาในเรื่องคุณภาพชีวิตต่างๆ คนอบจนั้นคงไม่ถือเอาในเรื่องระเบียบกฎหมายอย่างเดียว คนอบจนั้นจะต้องมีวันมีเวลาที่จะต้องเสียสละในการที่จะไปดูแลพี่น้องประชาชนมากกว่าการที่จะใช้ระเบียบกฎหมาย